มีคนมาขอไลน์ตอนคุยหน้าหล่อพอเลิกคุยหน้าอีกอย่างเลยอ่านี่คือรูปแบบนี้ฮะที่ว่าผมเคยย้ำอยู่เป็นประจำนะครับ รูปแบบของกระบวนการพวก hybrid scam อะไรอย่างเงี้ยนะ คือเบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็หน้าไม่ตรงปกนะครับเราสามารถที่จะไปล้วงเอาภาพ คนหน้าตาดีเนี่ยในสื่อโซเชียลของใครมาก็ได้แล้วก็มาสวมรอยเพื่อที่จะพูดคุยด้วยอย่างนี้เป็นต้น นะฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ต้องรู้เท่าทันเอาไว้ว่าเมื่อไหร่นะครับมีคน add มาคุยกับเรา ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆและเขาจะขอแลกไลน์อะไรอย่างเงี้ยให้เอะใจไว้เอ้ยนี่เป็นกระบวนการ hybrid scam หรือเปล่าคือหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็ลวงให้ลงทุนอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้เมื่อไหร่นะฮะคุณสูญเงินไปนะครับย้ำเช่นเคยนะครับอย่างแรกต้องรู้ให้ทัน แล้วก็โทรแจ้งธนาคารจากนั้นนะครับให้คุณโทรแจ้งที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โทรแจ้งเท่านั้นนะเป็นสายด่วนนะฮะ แล้วก็ถัดมาคือว่าให้ไปแจ้งความที่สภ.และสน.ในพื้นที่เดี๋ยวหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยเขาจะแนะนำเองแต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณโอนเงินไปแล้วนะ โอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปแล้วนะให้คุณโทรแจ้งธนาคารเพื่อให้เขาอายัดบัญชีธนาคารให้ นะและไม่พอก็ต้องโทรไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นเองนะครับผมฝากติดตามหน่อยนะครับเป็นเครือข่ายเดียวกับผมแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามด้วย สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาครับ